สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนักเรียนกลับมาเจอกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยโดยยึดหนังสือภาษาพาทีนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องคำที่มีอักษรนำ นักเรียนยังพอจำกันได้หรือเปล่าว่าอักษรนำคืออะไร ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สองเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ลึกลงไปกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอักษรนำเราแบ่งเป็นกี่กลุ่มกี่หมวดหมู่กันค่ะ เราอยู่ในเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เติมความรู้ในเรื่องของอักษรนำนะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนมาเริ่มไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ อักษรนำนะคะ อักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันและรวมอยู่ในสระตัวเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกคือหอนำและออ่างนำยอ จะออกเสียงร่วมกันสนิทเป็นพยางค์เดียว ส่วนวรรณยุกต์ของพยางค์จะผันวรรณยุกต์ตามเสียงหอหีบหรือออ่างนั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าการผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ จะขึ้นอยู่กับตัวพยัญชนะตัวหน้านั่นเองค่ะ คำที่มีอักษรสูงนำนะคะ ตัวที่ถูกนำนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตัวพยัญชนะในกลุ่มของอักษรต่ำ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลนะคะ อยู่ในส่วนของอักษรต่ำเดียว อ่ะ เราไปดูกันค่ะว่าอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียวมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ขณะ ขนบ ขนม ฉลาด ไฉน ถวาย ถลน สนน สนอง อ่ะ นักเรียนดูคำที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ เป็นคำของอักษรสูงนำ อักษรต่ำ อักษรสูง เห็นไหม ไข่ขวดชิงถุงฐาน ณ ริมวัดโมลีโล เห็นไหมคะ จะเป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำนะ นักเรียนจำไว้ว่าตัวพยัญชนะที่ถูกนำจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวเสมอนะคะ อ่ะ เห็นไหม เราดูสิมีหอหีบไหม มันไม่มีหอหีบแต่มันเป็นอักษรนำได้ยังไงนะคะ นักเรียนลองออกเสียงใหม่ ขณะ ขนม ขนบ ขนม เวลาเราอ่านนะคะ พยางค์แรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์หลังนะคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอหีบมาด้วยนะคะ นี่ อ่ะ เป็นอักษรนำสองตัวเห็นไหม ขอไข่นำนอหนู ขอไข่นำนอหนู ขอชอชิงนำลอลิง ชอชิงนำนอหนูนะคะ เป็นการเป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำที่มีอักษรกลางนำ อย่าลืมว่าอักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนป่าโอ่งนะคะนำอักษรต่ำเดียวเหมือนกัน ก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลดนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างอักษรกลางนำกันค่ะ จะมื่น จรัส ตวัด ตลก อาราม อนาถ ตวาด จรวด และจริตนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่นำกันค่ะ เห็นไหม จอจานนำมอม้า จอจานนำรอเรือ ตอเต่านำวอแหวน ตอเต่านำลอลิง ออ่างนำรอเรือนะคะ การอ่านแบบนี้นะคะ จะเป็นการอ่านอักษรนำที่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงและพยางค์หลังนะคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอหีบร่วมอยู่ด้วยนะคะ นี่เป็นกลุ่มของอักษรกลางนำอักษรต่ำนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คำที่มีอักษรกลางนำหรือคำที่มีอักษรสูงนำนะคะ ลักษณะที่หนึ่งค่ะ ผลิต ฝรั่ง สยาม สวัสดิ์ กนก ตะหงิด ตะลิง เสวย เอ้ย เสวตนะครูขอโทษนะคะ เสวตนะคะ คำสุดท้าย อ่ะ เห็นไหม ลักษณะที่หนึ่งนะคะ คือกลุ่มของอักษรสูงหรืออักษรกลางนำอักษรต่ำ โดยพยางค์หน้าออกเสียงอะกึ่งเสียงและพยางค์หลังนะคะ อ่านออกเสียงมีหอหีบนำเห็นไหม ผลิต ฝรั่ง สยาม สวัสดิ์ กนก ตะหงิด ตะลิง และเสวตนั่นเองนะคะ อ่ะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย ลักษณะของอักษรสูงหรืออักษรกลางนำอักษรต่ำนั่นเองค่ะ ต่อมาลักษณะที่สองค่ะ คณิษฐา ขมา สรัญยู สามัญญา สาม สมาทาน กนิษฐา สมาธิ อนัตตา อ่า นี่ก็เป็นคำอักษรนำเหมือนกันนะคะ การอ่านออกเสียงอะขึงเสียงที่พยางค์แรกและพยางค์หลังนะคะ อ่านเหมือนมีอักษรนำแต่ไม่มีอักษรนำนะคะ เป็นลักษณะของอักษรนำในกลุ่มที่สองนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่มีหอหีบนำ คำที่มีหอหีบนำ นักเรียนจำได้หรือเปล่า คุณครูมีเทคนิคการจำนะ มีคำแปดคำที่คุณครูให้จำก็คือ มี หญิงหยิบแหวนหรูหนีหมีเหงื่อไหล อีกครั้งนะคะจำได้ไหมหญิงหยิบแหวนหรูหนีหมีเหงื่อไหลหอหีบนำพยัญชนะแปดตัวซึ่งพยัญชนะทั้งแปดตัวที่โดนนำนะคะก็จะเป็นพยัญชนะในกลุ่มของอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ หยุมหยิม หนักหนา หรูหรา หญิงใหญ่ แหนหาย หลั่งไหล หวั่นไหว หมักหมม และหนาวไหมนะคะเห็นไหมอันนี้เป็นลักษณะที่ชัดเจนเลยก็คือเป็นรูปเป็นคำที่เขียนด้วยหอหีบและนำพยัญชนะที่เป็นกลุ่มของอักษรต่ำเดี่ยวเลยนะคะ อ่า พอจะเข้าใจไหมอย่าลืมนะหอหีบนำพยัญชนะแค่แปดตัวหญิงหยิบแหวนหรูหนีหมีเหงื่อไหลครูเชื่อว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามต้องจำกันได้แน่เลยนะคะ อ่ะเขาบอกว่าคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบนำพยัญชนะตัวหลังก็คือ งองูยอผู้หญิงนอหนูมอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนไม่ออกเสียงตัวหอแต่ออกเสียงพยัญชนะตัวหลังให้มีวรรณยุกต์ตามอักษรตัวหอหีบนั่นเองนี่ไง งูใหญ่นอน อยู่ไม่มีนะริมวัดโมลีอ่าโมลีโลนั่นเองนะคะเป็นกลุ่มของอักษรต่ำเดียวหญิงหยิบแหวนรู้หนีหมีเหงื่อไหลจำเอาไว้เลยเป็นลักษณะของหอหีบนำพยัญชนะ แปดตัวนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะลักษณะที่สองก็คือคำที่มีออ่างนำออ่างนำออ่างนำพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวคะ ออ่างนำออ่างนำยอยักษ์มีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยออ่างนำยอยักษ์มีทั้งหมดสี่คำนั่นเองนะคะมีสี่คำเท่านั้นในภาษาไทยก็คือ ยา ยู อย่างและยานั่นเองนะคะนี่คือคำที่ออ่างนำพยัญออ่างนำยอยักษ์มีแค่สี่ตัวก็คือยายูยางยะนั่นเองค่ะ เห็นไหมเขาบอกว่าคำที่มีพยัญชนะ ตัวหน้าเป็นออ่างนำยอยักษ์ไม่อ่านออกเสียงตัวอแต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ออกเสียงตามพยัญชนะตัวอมีสี่คำยายูยางยา จำเอาไว้นะคะถ้าหอหีบนำพยัญชนะแปดตัวหญิงหยิบแหวนหรูหนีหมีเหงื่อไหลซึ่งเป็นคำซึ่งเป็นพยัญชนะในกลุ่มของอักษรต่ำเดียวออ่างนำยอยักษ์มีทั้งหมดสี่ตัวยายูยางยานั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเล่มแบบฝึกทักษะหน้าที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่สอง และข้อที่สาม และหน้าที่ หกสิบสอง ข้อที่สี่ นะคะ หวังว่านักเรียนจะสามารถทำได้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเคยเรียนมาแล้ว เราแค่มาเพิ่มเนื้อหาแล้วก็เน้นให้มันลึกขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดช่วยรักษาความสะอาด ทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ